งานนครพนมงานพ่อประธานห้างนะคะ นาสิไปขายบัตรซอยตรงที่ค่าใช้จ่ายในการขายบัตรของหลานค่ะ
ฝากถึงพ่อเล่นะพ่อเล่ก็ยิบไปคิดว่า
พ่อเล่
พ่อหมูหยอง
หนูจะบอกให้นะว่าหนังไทยก็ทะลุล้านแล้วพ่อสัญญาอะไรกับหนูไว้
<laughs>
ลาว่าหยอกนะ
จ้า
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกันค่ำค่อยร้อยแรงอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็แฟนคลับแม่บัวด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะพอคลิปแม่บัวค่ะอย่าเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บัวแน่เนาะค่ะเนาะสิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะนะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิมาโซเลเรื่องลูกสาวค่ะเมื่อคืนนี้สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ พี่น้องคะ ว่าเป็นเพิ่นมาเบิดจังหวัดอโรดพี่น้อง แนนอัดยัด ชาวจังหวัดสกลนครให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็สกลนครนี่ก็คือเป็นบ้านเกิดของแม่หน่อยนะคะ เป็นบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ คุณตาคุณยายนะคะ เป็นบ้านที่แม่หน่อยเกิดเนาะเพิ่นกะ สมคำล่ำลืออยู่พี่น้องคะ เต็มเดินอายะพี่น้องคะเมื่อคืนนี้เนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลากมาในชุดเจ้าหญิง เจ้าหญิงนี่แม่บัวบ่ได้เว้าเองเด้ค่ะ แม่นุชเป็นคนพูด ในคลิปพอนนท์เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ อีหลาออกมาจาก เต็นท์อีหลากสิไหว้แม่หน่อยก่อนอันดับแรกสิ เห็นเป็นกิจวัตรประจำวันตลอดเวลาที่แม่ถ้าแม่หน่อยไปด้วยนะถ้าแม่หน่อยบ่ไปอีหลากสิไหว้พ่อเอกแล้วมากสิมาหาพ่อพ่อพ่อแม่แม่พ่อนนท์แม่บีจังสี่แล้วก็สิ มาหาพ่อโจก่อนขึ้นเวทีเนาะแต่เมื่อคืนนี้ก่อนขึ้นเวที นางก็จะมาหาแม่นุชก่อนแม่นุชไปด้วยนะคะแม่นุชไปให้กำลังใจลูกสาวเนาะเมื่อคืนนี้ แล้วก็ มีน้องๆเดินตามนะคะ ลูกๆพ่อนนท์กับน้องอลิสนะคะ เดินตามมาส่งพี่ๆขึ้นเวที แล้วก็เป็นอหย่างที่อบอุ่นมากเนาะเพิ่นก็มาซองเบิงอายร้องเพลง มาซองเบิงพ่อๆแม่ๆบนเวทีนะคะ คนแน่นคนหลายคักพี่น้องคะเมื่อคืนนี้ ที่สกลนครเนาะสำหรับมื้อแลงนี่ก็สิอยู่คำบ้านคำโคนสว่างว่าซั่น จังหวัดหนองคายพี่น้องค่ะสิอยู่อีสานเหนือ เยื้องเยื้องทั้งพุ่นเนาะ สกลนครหนองคายชัยภูมิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ เมื่อสำหรับค่ำคืนนี้วันที่ 16 นี้ก็จะอยู่ที่บ้านคำโคนสว่าง อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าวันที่ 17 นี้จะมีงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดนครพนม ใหญ่จังไดจี ใหญ่บ่ใหญ่อีหล่าก็ได้ฝากความถึงพ่อประธานห้างว่าอีหล่าสิไปซอยขายบัตรขายตั๋ว แต่ว่าก็ต้องมีค่าขายตั๋วว่าซั่น เพิ่นเว้าเล่นกับพ่อเพิ่นเนาะ แล้วก็ฝากไปถึงพ่อเล่ว่าซั่น พ่อเล่เต็นท์มังกรกับพ่อหมูหยองนะคะ ว่าหนังขายออกเกินล้าน 100 ล้านละเด้อว่าซั่น สัญญาอีหยังไว้ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ก็ไปตามเบิ่งในคลิปเนาะค่ะ คลิปต่างๆของพ่อนนท์นั่นแหละว่า พ่อเล่เต็นท์มังกรสัญญาอะไรกับน้องอุ๋งอิ๋งไว้นะคะ พี่น้องคะ เพิ่นกะทวงกันเล่นกะเป็นการเว้าหยอกกะเซ้าเย้าแย่ เย้าหยอกกันเนาะพี่น้องคะ สำหรับวันที่ 16 17 นะคะ 17 ที่บ้านนาพระชัย จังหวัดหนองคาย เอ้ย จังหวัดนครพนมเนาะพี่น้องคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ผู้ใดว่าจังได๋กะซ่าง อีหล่ากะสิขึ้นเวทีร้องเพลงคือเก่า บ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ภาษาหมอลำหมอร้องคู่มื้อนี้เนาะพี่น้องคะ ผู้ลางคนก็สิว่าอีหล่า มื้อหนึ่งมันสิมีอีหล่าเว้ามาอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยได้ไปหาน้องหานุ่ง เพิ่นว่า คือพี่น้องคะ หลังเวทีทุกคนมีหน้าที่ ถ้าบ่ว่างอีหลีก็บ่ได้ไปเล่นนำกันเด้ค่ะ สำหรับความน่ารักของอีหล่าเนาะค่ะพี่น้องคะ มีให้เห็นทุกวี่ทุกวันเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ใส่ชุดเหมือนเจ้าหญิง อย่างที่แม่บัวเว้าไปแล้วว่าแม่บัวเว้า ชุดนี้คือจั่งเจ้าหญิงพี่น้องคะ ถ้าแม่บัวจะไม่ผิดชุดนี้จะเป็นชุดที่พ่อนนท์ทำจัดให้น้องตั้งแต่เปิด ตั้งแต่เป็นงานบุญของปลายปีที่แล้วนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็แม่นุชเห็นลูกสาวใส่ชุดนี้เมื่อคืนนี่ก็ออกปากเลยค่ะว่าเจ้าหญิงน้อยว่าซั่น คือเป็นนางเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายพี่น้องคะ 2 ปี 3 ปีมาก็ยังคือเก่าพี่น้องคะ เพิ่มเติมคือความมีแบบความมีวุฒิภาวะโตขึ้น แล้วก็เป็นอีหยังที่ชื่นใจ เห็นแล้วก็ชื่นใจตลอด เพราะว่าเวลาแม่บัวไปหน้างานไปเจอเนี่ย ก็จะเห็นความเอ็นดู เห็นความน่าเอ็นดู ก็สิเห็นความเป็นตาเบิง ความแบบน่าฮักของอีหล่าให้เห็นตลอดนะคะ พี่น้องคะ นางจะเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็จะน่ารักกับพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับเหมือนเดิม ไม่ว่านางจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ พี่น้องคะ น้องก็จะไปเดิน ตลาดไปให้พ่อพ่อแม่แม่ถ่ายรูปแล้วก็จะไปเยี่ยมหน้าขายตั๋วนะ ก็จะเป็นอะไรที่ชื่นใจนะพี่น้องคะไปพ้อลูกสาวนาค่ะหน้างานทุกครั้งนะคะ นางก็จะไปนั่งขายตั๋วเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะไปพบไปพ้อกับอีหลาอยู่หน้างานแน่หน้าเวทีแน่มันเป็นความสุขของพ่อกับแม่นะคะ ของพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ จังใดกะแล้วแต่มักไผมักมันเนาะพี่น้องคะมักหมอลำกะเบิ่งหมอลำเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้แม่บัวฝากช่องชัย เดอะบัว JO2 Official ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่บัวในเด้อค่ะ สวัสดีจ้า
ว้าลาลิวมันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วมา มันเต็มแล้ว มันจะตายกัน
วันนี้มาถ่ายรูปกับพี่หมอนข้างนะคะ อันนี้หมอนข้างอาจารย์นะหมอนอิง
หมอนทองหมอนทอง
ไม่ต้องให้เพื่อนแน่ ไทยอีบ่เคยเลยค่ะอันนี้
แล้วไปตรงนู้นดีกว่าไหมจะได้ถ่ายสะดวกกว่า
ใช่ไหม